สวัสดีค่ะ มาเล่น Pick a Deck กันนะคะ วันนี้ก็จะทำในหัวข้อ ตัวคุณในตอนนี้นะคะกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเรื่องใดเข้ามาในชีวิตคุณนะ มีสามกองให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สาม เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดสายตาดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะ มาดูกองแรกก่อนเลยนะคะ ตัวคุณในตอนนี้นะคะกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเรื่องใดเข้ามาในชีวิตคุณนะ สามถ้วยนะคะ สองถ้วย เพื่อนใหม่คนรักใหม่หรือเพศตรงข้ามหรือกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ หรือความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็ได้นะ เหมือนในเร็วๆนี้นะคะ ก็ให้ระยะเวลานะ ภายในไม่เกินแปดวันนะคะ แปดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์ สามสัปดาห์ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการติดต่อจากใครบางคนนะ ที่เขาอาจจะติดต่อมาเพื่อที่จะมาจีบคุณ ติดต่อมาเพื่อที่จะมา อ่า อยากที่จะเป็นเพื่อนคุณ หรือติดต่อมาเพื่อที่จะมามี connection กับคุณนะคะ ในเรื่องของการ อ่า การทำงาน การทำธุรกิจ การทำกิจการ หรืออะไรก็ตาม มันเป็นไปได้ทั้งสองกรณีเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของติดต่อมาเพื่อการงาน ติดต่อมาเพื่อการเงิน การทำธุรกิจ การร่วมหุ้นลงทุน หรือติดต่อมาเพื่อการที่เขาจะจีบคุณก็ได้นะ นะคะ เพราะมันมีไพ่เกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นกองแรกนะคะ คุณกำลังจะดึงดูดเพศตรงข้าม หรือคุณกำลังจะดึงดูด connection ใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเพศเดียวกัน เพศตรงข้าม หรืออ่าคนที่อาจจะมาติดต่อทำธุรกิจกับคุณ หรือติดต่อซื้อขาย การพูดคุย การตกลง การเจรจาอะไรประมาณนี้นะคะ คุณจะมีโอกาสในความสำเร็จ มีโอกาสที่จะสำเร็จผล หรือแม้แต่กระทั่งใครที่ทำงานเกี่ยวกับการพบปะผู้คน การขาย การค้า การขาย การสื่อสาร การเจรจา หรือการทำงานที่เกี่ยวกับองค์กรภาครัฐ หรือเกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับการเดินทาง เกี่ยวกับการต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือขนส่งโลจิสติกอะไรประมาณนี้ คุณก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอ connection ใหม่ๆ หรือเจอลูกค้าหน้าใหม่ๆ รายใหม่ๆ ที่เขาจะมาติดต่อคุณ รวมไปถึงนะคะ การที่คุณก็จะมีโอกาสในการที่จะเจอคนรัก เจอคู่รักด้วยนะ เพราะไพ่การสร้างครอบครัวมีนะคะ ใครที่คุณโสดอยู่คุณมีเกณฑ์เจอคนรักด้วยนะคะ สิบถ้วยมาขยายกับสองถ้วยเนี่ย มีเกณฑ์ได้แต่งงานนะ บางคนมีเกณฑ์ดึงดูดคู่ชีวิตคู่รักคู่แท้เข้ามา นะคะ หรือบางคนอาจจะดึงดูดเพื่อนเข้ามาที่เป็นเพื่อนใหม่แต่เข้ามาสนับสนุนร่วมหุ้นลงทุน ชักชวนกันไปทำนะคะ ในสิ่งที่มันก่อเกิดเป็นตัวเงินก่อเกิดธุรกิจความมั่นคงในชีวิตก็เป็นไปได้ นะคะ คุณอาจจะเจอเพื่อนหรือเจอแฟนหรือเจอคนรักหรือเจอลูกค้า นะ จากการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ หรือใครบางคนที่คุณกำลังคิดที่อยากจะทำงานในหน่วยงานภาครัฐ นะคะ เพราะไพ่ Chariot อะเป็นไพ่เกี่ยวกับองค์กรภาครัฐก็ได้ การสอบแข่งขัน การสอบบรรจุข้าราชการก็มีโอกาสที่จะได้เช่นกัน นะคะ คือสถานการณ์เนี้ยนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณมันเป็นเรื่องของความสำเร็จนะคะ หรือความสุขที่จะเกิดขึ้นกับคุณความสมหวังที่จะเกิดขึ้นกับคุณทั้งสิ้น เร็วๆนี้เดี๋ยวคุณจะได้รับการติดต่อ เร็วสุดก็แค่ระยะเวลา แปด วัน หนึ่ง สัปดาห์นะคะ สอง สัปดาห์ สาม สัปดาห์ หรือไม่เกินเดือนกรกฎาคม ที่คุณจะได้รับในสิ่งสิ่งนี้ หรือการสนับสนุนการ support เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองก็เป็นไปได้ นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามานะ กองแรก ต่อมากองที่สองนะคะ คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามา อ่า สิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามานะคะ คือเรื่องใดนะ ไพ่ห้าไม้เท้านะ Strength นะคะ สี่เหรียญ King ถือไม้เท้า แปดเหรียญ หกไม้เท้า The Emperor นะคะ กองที่สองนะ สิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาอันดับแรกเดี๋ยวคุณจะเจอกับปัญหาก่อนเลย นะคะ คุณอาจจะมีปัญหาความวุ่นวายกับคนรอบข้างหรือกับบุตรบริวารนะคะ หรือกับเกี่ยวกับเรื่องงาน เพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน หรือคนใกล้ตัวก็ได้นะคะ ที่อาจจะนำพาปัญหามาให้คุณก่อนอันดับแรกเลย แต่หลังจากที่ปัญหาผ่านพ้นไป นะคะ จะนำพาความมั่นคง ความแข็งแกร่ง ความสตรอง นะคะ การเป็นคนที่ดูน่าเกรงขาม การอยู่ในตำแหน่งงานที่มีโอกาสจะเติบโตขยับขยายไปอยู่ในตำแหน่งงานที่สูงขึ้น เติบโตขึ้นนะคะ เห็นไพ่ The Emperor ไหม หกไม้เท้านะคะ คิงถือไม้เท้าการงานคุณจะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หลังจากที่คุณอาจจะเจอปัญหามากมายเลยแหละนะคะ หรือเจอบททดสอบมากมายเลยก่อนที่คุณจะได้ตำแหน่งหรือก่อนที่คุณจะได้ขึ้นเป็นใหญ่เป็นโตอะนะคะ แต่สุดท้ายแล้วปัญหาเหล่านั้นจะผ่านพ้นไป คุณก็กลับกลายจะดึงดูดความมั่นคงในเรื่องของการงาน นอกจากการงานแล้วจะมีความมั่นคงทางการเงิน คุณจะมีโอกาสที่จะมี ทรัพย์สมบัติการเงินคุณจะแข็งแกร่งมากๆเลยนะ Strength เขามากับสี่เหรียญไพ่ทรัพย์สมบัติขึ้น นะคะไพ่การเงินที่คุณจะได้มาจากพรสวรรค์ได้มาจากความสามารถของคุณ หรือความสำเร็จที่จะก่อเกิดขึ้นกับคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานกองกองเนี้ยเน้นในเรื่องการเงินการงานการมีบริวารนะคะที่อาจจะช่วงแรกอาจจะไม่เข้าใจกันหรือมีปัญหากันหรือความขัดแย้งแต่สุดท้ายนะคะทุกอย่างคุณจะสามารถที่จะปกครองคนเหล่านั้นบริวารเหล่านั้นนะคะได้เป็นอย่างดีแล้วมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเป็นคนที่อยู่ในระดับสูงเลยแหละนะคะ Emperor นี่คือระดับสูงถ้าเป็นข้าราชการทหารตำรวจก็คือระดับนายร้อยนายพลนายพันเลยล่ะหรือเป็นระดับ Big Boss นะคะผู้จัดการอย่างเงี้ยมีโอกาสได้ทรัพย์สมบัติ นะคะเนี่ยแก้วแหวนเงินทองมากองเต็มเลยนะมีโอกาสได้ชัยชนะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อการ สอบแข่งขันก็ได้นะการไปเรียนต่อก็ได้นะคะหรือในสายงานการสอบชิงทุนการสอบเลื่อนขั้นการสอบข้าราชการอะไรประมาณนี้ทหารตำรวจนะคะคุณก็จะมีเกณฑ์ได้ นะคือจะเติบโตในการทำงานจะได้รับการยอมรับการเป็นที่นับหน้าถือตามีผู้คนเกรงขามมากขึ้นมีอิทธิพลมากขึ้น นะคะมีโอกาสที่ได้เป็นใหญ่เป็นโตนี่คือสิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามานะคะกองที่สองนะ ต่อมาดูกองที่สามนะคะคุณกำลังจะดึงดึงดูดนะคะเรื่องใดเข้ามาในชีวิตคุณนะ แปดไม้เท้านะคะ การขยับขยายนะ หรือการติดต่อสื่อสารก็ได้นะคะไพ่ Tower นะ ตอนนี้มีใครตกงานอยู่ไหมหรือใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการรองงานที่ใหม่การลาออกจากงาน นะคะหรือใครที่กำลังรู้สึกเบื่อเบื่องานเบื่อหน่าย นะหรือประสบปัญหาทางการเงินเป็นหนี้เป็นสินก็ได้นะคะไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่ใต้สำรับนะ นะคะ แปดไม้เท้า Tower หนึ่งไม้เท้าสี่ถ้วยนะคะหนึ่งเหรียญเก้าถ้วย เก้าถ้วยเป็นไพ่ของความสมหวังนะคุณจะสุขสบายมากขึ้นจะมีความสุขในการทำงานในการใช้ชีวิตมากขึ้น หากตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน ใครที่ตกงานเดี๋ยวคุณจะได้มีการติดต่อนะคะให้ไปเริ่มต้นงานใหม่และเป็นงานที่ดีกว่าเดิมใครที่เบื่องานอยู่ตอนนี้อยากจะออกจากงานแทบแย่แล้วถามว่าถ้าคุณออกแล้วคุณจะได้งานใหม่ไหมที่ดีกว่าได้แน่นอน นะคะได้แน่นอนนะคะภายในระยะเวลาไม่เกิน หนึ่งถึงสาม เดือน นะหรือใครที่คุณกำลังรองานใหม่ไปสมัครไว้แล้วรอการเรียกตัว นะคะ เร็วสุดภายในหนึ่งวัน ช้าสุดนะคะ ภายในหนึ่งเดือน หรือนะคะ แปด วันนับจากนี้ที่คุณมีเกณฑ์ที่ได้รับการติดต่อสื่อสารนะคะ จากงานใหม่จากอาจจะได้รับติดต่อจากฝ่ายบุคคลจาก เอช อาร์ อะไรก็ตามแต่แหละที่คุณไปสมัครงานทิ้งไว้ คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ ที่เป็นธุรกิจที่มีความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองเติบโต แต่อาจจะต้องมีการจบบางสิ่งบางอย่างอะนะคะ บางอย่างอาจจะต้องยุติลงพังลงจบลงสูญเสียมันไป แต่มันจะมีการก่อเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นดวงของคุณมันกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนนะ ไพ่ Wheel of Fortune น่ะ คือดวงชะตาของคุณกำลังจะมีเกณฑ์ที่จะพลิกผัน จากที่แย่ที่สุดจะกลายเป็นดีที่สุดนะคะ จากที่อะไรที่ดูผิดหวังสมหวัง หรือพังหรือล้มไม่เป็นท่า ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นเหมือนกับพลิกชีวิตคุณเลยล่ะ แล้วก็มีโอกาสทางการเงินด้วย การงานการเงินโอกาสในการที่จะได้เติบโตขยับขยายนะคะ ธุรกิจกิจการนะคะ หรือการงานที่คุณจะมีโอกาสทำงานอย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงไพ่ Wheel of Fortune มาเนี่ย เป็นในเรื่องของโชคลาภก็ได้ เพราะมีไพ่หนึ่งเหรียญมานะคะ คุณมีเกณฑ์มีโชคมีลาภด้วยหลังจากที่ชีวิตคุณอาจจะแบบล้มพังนะคะ โซซัดโซเซมานานเนาะ <coughs> คุณก็จะเริ่มมีสถานการณ์ทางการเงินที่ดีขึ้น หรือมีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามาในกองที่สามประมาณนี้ค่ะ โชคดีมีความสุขนะคะ